สำหรับร้านเติมเกมนะครับผมแนะนำเป็น Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกได้เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าอยากจะเติมเกม ROX Next Generation นะครับติดต่อไปได้เลยนะครับที่ Facebook Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกนะครับหรือติดต่อที่ Line Series 3 XZ1 นะครับหรือโทร 0944276980 ได้เลยนะครับ เอาละครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาสอนลง strouf แบบยากนะครับเพื่อนๆ ก็ จริงๆผมทำคลิปไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งแต่คลิปนั้นพอดีว่ามันเร็วเกินไป ผมไม่ทันได้อธิบายอะไรเลยนะครับผมบอสก็ตายแล้วนะครับผมเลยขออนุญาตแก้ตัวนะครับลงแบบช้าๆนะครับจะได้อธิบายบอสทีละสกิลทีละสกิลนะครับผม strouf นะครับแบบยากนะครับของที่ drop ก็จะ drop การ์ดด้วยนะครับการ์ดก็ดีอยู่นะครับเศษการ์ดเนี่ยก็ราคาดีอยู่เหมือนกัน drop หมวกนะครับ drop ของที่เกี่ยวกับ การเพิ่ม damage bonus นะครับก็ถือว่าดีนะครับ talisman ก็เพิ่ม damage bonus นะครับก็ถือว่าเป็นของที่ดีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราจะลงดัน strouf เนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ มี damage ที่ไม่พอนะครับ damage ไม่พอเนี่ยผมแนะนำเลยนะสิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับนั่นก็คือใบธาตุลมครับ1ใบก่อนเลยนะครับถ้าเกิดว่า damage เราไม่พอถือใบธาตุลมไว้หน่อยสัก1ใบก็จะดีนะครับเราจะตีมันแรงขึ้นนะครับเนื่องด้วย strouf เองนะครับเป็นบอสธาตุ น้ำนะครับเลื่อนไปดู เป็นอยู่นี่นะครับผมเป็นบอสธาตุน้ำขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็ธาตุน้ำเนี่ยแพ้ธาตุลมนะครับ นี่เลย monster ธาตุน้ำนะครับจะโดนธาตุลมตี 175% นะครับก็ถือใบธาตุลมไปด้วยสักหนึ่งอันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือพานาเซียนะครับผมพานาเซียเนี่ยจะช่วยแก้อาการผิดปกติของเราได้นะครับติดไว้หน่อยนะครับลงไปได้ใช้แน่นอนนะครับผมแนะนำว่าถือไว้หน่อยหนึ่งนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับดัน strouf นะครับผมแบบยากนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิด ตัวละครเพื่อนๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับข้างในนะครับ ป่ะเรามาลุยกัน อ่ะเข้ามาแล้วนะครับผมพวก monster เนี่ยระหว่างทางเนี่ยไม่มีอะไรนะครับผมฆ่าไปเรื่อยๆปกติได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาดู status เพื่อนๆนะครับ hunter คนนี้นะครับมีพลังโจมตีอยู่ที่ 6,300 นะครับผมแล้วก็ พ่อค้านะครับอีก1คนนะครับ 4,200 นะครับ High Wizard นะครับอีก1คนอยู่ที่ 8,200 นะครับแล้วก็มีพระอีก1คนนะครับผมมีเลือดอยู่ที่ 200,000 นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ 6,000 แล้วก็ตัวผมเองนะครับเป็น Lord Knight นะครับมีพลังโจมตีอยู่ที่ 11,200 นะครับเลือด 190,000 นะครับป่ะอ่ะตี monster นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับตี monster นี่ก็ไม่มีอะไร เนี่ยปัจจุบันนี้ใช่ไหมปัจจุบันนี้ผมตีอยู่ที่ประมาณ อยากดู skill อันนี้แล้วกันเดี๋ยวผมดู skill นี้นะ skill นี้นะว่าผมจะแทงได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆสมมติว่าปกติแล้วผมแทงได้อยู่ประมาณ100,000นะครับถ้าเกิดว่าผมกินใบธาตุลมเข้าไปนะครับผมกินใบธาตุลมเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วผมแทงใหม่ 200,000 อ่ะ แนะนำนะครับผมว่าใบธาตุลมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา damage ไม่พอถือใบธาตุลมเถอะครับ เนี่ยฮะ200,000เลยฮะเพื่อนๆโอ้ดีดีของดีสำหรับดันนี้เลย นะครับ 90,000น่ะมันน่าจะซื้อได้อยู่แล้วแหละเปย์สาวๆเป็นแสนๆยังเปย์ได้ซื้อใบธาตุลมซื้อไม่ได้นี่ก็เกินไป เกินไป พอเรามาถึงบอสสตูปนะครับหน้าที่ของเรานะครับให้เรา รู้ไว้เสมอว่าเราคือแท้งนะครับผมนะครับเป็นแท้งนะครับผมก็จะพยายามแท้งบอสให้ได้ ดีที่สุดนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะวิ่งเข้าไปนะครับผม provoke นะครับแล้วพยายามดู skill บอสนะดู skill บอสนะบอสตีนะครับผม แล้วก็ เนี่ยระหว่างที่เพื่อนๆเราตีไปแล้วก็ รอดู skill บอสนะครับเดี๋ยวผมขอดู skill บอสบอสตีแรงมากนะตีแรงมากๆอยู่นะครับอันเนี้ยพอมันยกมือเนี่ยมันจะระเบิดรอบตัวเว้ยเห็นไหมเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆจะโดนระเบิดและจะระเบิดไปโดนเพื่อนคนอื่นด้วยนะเสร็จพอกำตีศูนย์เนี่ยมันจะเสกลูกน้องนะครับแล้วก็พยายามเคลียร์ลูกน้องไปนะครับ อันนี้คือฟาดไปข้างหน้านะครับ skill นี้แรงนะครับต้องหลบแล้วพอมันเลือดเหลือ 70% นะครับโอ้ยผมลืมกดเนี่ยผมลืมกดผมโดนแช่แข็งผมลืมกด panacea เห็นไหมตัวผมเป็นสีขาวๆเมื่อกี้ นี่คือเราไม่ได้กด panacea นะครับผมแล้วมันจะผ่า3ครั้งนะตอนเลือด 70% มันจะผ่าแบบนี้3ครั้งนะครับเพื่อนๆพยายามหลบๆหน่อยนะครับอันนี้ยกแขนเนี่ยมันจะระเบิดรอบตัวอีกเห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้พยายามหลบหน่อยนะ skill บอสก็จะมีเท่านี้นะ เดี๋ยวผม buff ก่อน เราก็ล่อไปแล้วพอ 40% เดี๋ยวรอดู skill อื่นๆมันก็จะเหมือนเดิมนะครับ skill อื่นๆมันจะเหมือนเดิม เดี๋ยวรอดูตัวขาวหน่อย เอาผมไม่ติดตัวขาวพอ 40% ปุ๊บมันจะฟ้าผ่าแบบสุ่มนะครับแรงมากเหมือนกันแรงมากเหมือนกันนะครับซึ่งหลบได้ค่อนข้างง่ายเราแบบเดินยึกยึกยักยักนิดนิดหน่อยหน่อยก็พอจะหลบได้แล้วนะครับพอจะหลบได้แล้วเราก็มา provoke เหมือนเดิมนะครับ อันนี้กรรมมันจะเสกลูกน้องนะครับเสกลูกน้องเนี่ย ถ้าเกิดว่าลูกน้องมาตีเราอะครับอันเนี้ยเราติดตัวขาวเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราโดนตีเราจะติดแช่แข็งเว้ยแต่ถ้าเกิดเรากด panacea ไปก่อนน่ะเราจะไม่ติดแช่ เรากด panacea ไปเราจะไม่ติดแค่ถ้าลูกน้องตีเราเราจะไม่ติดแช่นะครับ เราก็ provoke ไปนะครับ skill ของบอสจริงๆก็มีแค่นี้ฮะ มีแค่นี้เลย เราก็ตีไปเรื่อยๆอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวมารอดู skill ตอนอีกทีนึงตอนเป็น 10% นะครับบอสจะเหลือเลือด 10% แล้วมันจะเป็นฟ้าผ่าตามตัวนะครับ ตอน 10% ฟาดไปก่อนเดี๋ยวพอฟาดเสร็จมันจะลอยนะครับแล้วมันจะฟ้าผ่าตามเนี่ยเราติดตัวขาวอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมตัวผมเป็นสีขาวนะครับตัวผมเป็นสีขาวให้เรากด panacea นะถ้าเกิดว่าเราโดนโจมตีเราจะติดแช่แข็งเว้ยเนี่ยตอน 10% มันจะเป็นฟ้าผ่าตามตัวแบบนี้นะครับเพื่อนๆเราก็วิ่งหลบไปเรื่อยๆอย่าพยายามไปโดนเพื่อนๆล่ะ แค่นั้นเองนี่จบแล้ว นี่จบแล้วคือ skill ทุก skill ของบอสตัวเนี้ยแรง แรงครับหลบให้ได้หลบให้ได้ทุก skill และพยายามสังเกตตัวเองดีๆตลอดนะครับพยายามสังเกตตัวเองดีๆตลอดว่า เราเป็นตัวสีขาวแล้วหรือยังเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นตัวสีขาวให้กด panacea ซะนะครับให้กด panacea ซะ ก็ถือว่าต้องมี damage มาประมาณนึงแหละ แล้วก็จะต้องหลบ skill ให้ได้ประมาณนึง ซึ่ง skill หลบไม่ยากนะครับ หลบไม่ยากนะครับจำให้ได้ว่าอ่ะชูตีศูนย์เนี่ยคือการระเบิดรอบตัวนะครับกำตีศูนย์อยู่ที่หน้าอกเนี่ยคือการเสกลูกน้องแค่นั้นเอง แล้วก็ skill ที่เหลือก็จะเป็นตอน 70% 40%แล้วก็ 10%ดูเลือดของบอสไว้ครับ เดี๋ยวเรามาลองลงดูอีกรอบนึงก็ได้ครับ มา เพื่อนๆพยายามสังเกต skill นะครับ แล้วก็ฟังตามที่ผมพูดแล้วกันนะครับ ว่าบอสมันจะกด skill อะไรยังไงตอนไหนนะ แล้วก็พยายามสังเกตดูนะครับ แล้วก็เอาไปปรับใช้นะครับ ซึ่ง skill ของบอสมันก็ ถือว่าหลบไม่ยากครับ ถ้ารู้ skill ก่อนอ่ะหลบไม่ยากเลยแต่มันตีแรง และ skill ทุก skill ของมันแรงนะครับ พยายามทำความเข้าใจตามนี้ว่าทุก skill ของมันแรงอ่ะผม buff นู่นนี่นั่นไปก่อน อ่ะเรากดใส่บอสไปนะครับ provoke ให้เพื่อนนะครับผม แล้วก็ รอดู skill บอสนะครับ รอดู skill บอสนะครับ บอสเนี่ยตีผมหมื่นกว่าๆนะ โอ้ดูตีอย่างแรงเลย พยายามเดินหลบอ่ะเนี่ยชูแขนเนี่ยมันจะระเบิดรอบตัวดูเพื่อนเราโดน โอ้โห โดนมาไกลถึงนี่เลย นี่เราติดตัวขาวแล้วนะครับ เราติดตัวขาวให้เรากด panacea นะครับกำมือเนี่ยจะเสกลูกน้องนะครับกำมือเสกลูกน้องแล้วก็เข้ามาเคลียร์ลูกน้องไปนะครับ แล้วก็ตีไปนะครับ ตีไปฮะ อ่ะเราเป็นหน้าที่แท้งลืมเราต้อง provoke ให้เพื่อนๆนะครับ ตีไปจนถึง 70%นะครับ เหมือนเดิมนะครับ พอ 70%ปุ๊บมันจะลอยขึ้นไปบนอากาศนะครับ แล้วมันก็จะยิงเป็น 3 แถว เนี่ยมันจะยิงเป็น 3 แถวอย่างนี้ 3 ครั้งนะครับ เรายึกยักหลบนิดหน่อยก็หลบได้แล้วนะครับ เนี่ยมันจะยิงอย่างนี้ 3 ครั้งนะครับ แค่นั้นนะครับ อ่ะ แล้วพอลงมาเราก็ตีต่อนะครับ เราก็ provoke ให้เพื่อนหน่อยนะครับ พยายามดูตัวเราด้วยว่าเราติดตัวสีขาวหรือยังนะ อ่ะชูแขนเนี่ยจะระเบิดรอบตัวถอยออกมาหน่อยนึง โอ้เนี่ยเราโดนอ๋อแสดงว่ามันล็อกหัวเพื่อนแน่เลยเนี่ยเราติดตัวขาวเรากด panacea นะครับ ติดตัวขาวเรากด panacea มันล็อกหัวเพื่อนแสดงว่าใครอยู่ข้างเพื่อนจะต้องโดนแน่เลยอ่ะอันเนี้ยเพื่อนติดตัวขาว เพื่อนติดแช่แข็งเห็นไหมเดินไม่ได้นะครับ เดินไม่ได้ นานอยู่เหมือนกันอ่ะกรรมอันนี้จะเสกลูกน้องอีกทีนึงนะครับผม แล้วก็ มาแล้วก็ provoke ไว้นะครับผม โอเค น่าจะเข้าใจแล้วมั้งผมว่าอันนี้ชูมันจะระเบิดรอบตัวล็อกเพื่อนคนนู้นนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับเขาล็อกเพื่อนคนนู้นอยู่นะครับแล้วก็ตีเนี่ยผมติดตัวแข็งแล้วผมโดนฟาด ผมเลยติดแข็งเลยอ่ะ ดูดิเพื่อนเรายังติดแข็งไม่เลิกเลยอ่ะเอาพอเลือด 40%มันจะฟ้าผ่าอย่างนี้นะครับ เลือด 40%มันจะฟ้าผ่าอย่างนี้ ก็มันจะฟ้าผ่าแบบสุ่มโอ้เนี่ยโดนวิ่งวนอยู่กับที่อย่างนี้โดนนะครับพยายามวิ่งอย่าวนอยู่กับที่มากแล้วกันนะฮะ อ๋อโดนไหมนั่น โดนไหมนั่น โอเคไม่โดนนะครับ ผมโดนไหมเนี่ยไม่โดน เรามา provoke นะครับ โอ้ย ลืมดู โอเคเราตีไปนะครับ ตีไป และอีกทีนึงก็ 10% เอาเราติดตัวขาวเนี่ยให้เรารีบกดพานาเซียนะเมื่อกี้เห็นไหมเราเป็นตัวสีขาวๆนะครับอากรรมเนี่ยจะเสกลูกน้องนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่มีอะไร อันเนี้ยจะฟ้าผ่าตามตัวนะครับอันนี้จะเป็นฟ้าผ่าตามตัวโอ้โหผมโดนไปเกือบตายว่ะแต่ไม่ตายว่ะระวังอย่าวิ่งไปขวางกับเพื่อนนะ อย่าวิ่งไปขวางกับเพื่อนนะ เนี่ยโอเคผ่าตามตัวเสร็จแล้วเราก็ตีนะครับอันนี้จะระเบิดไปหาเพื่อนแล้วก็โดนเราด้วยหนึ่งทีเรารีบกดพานาเซียไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็ตีต่อก็จบแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ผมอาจจะเล่นเหมือนดูยุ่งยากนะแต่พอดีว่าผมบอกเพื่อนๆไว้แบบไม่ต้องตีไม่ต้องทำ damage อยากจะดู skill บอสอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอาจจะดูช้าหน่อยนะครับอาจจะดูช้าหน่อย อ่ะสรุปแล้วกันครับสรุปของดันนี้นะครับดัน strouf แบบยากเนี่ยผมมองว่ามันเล่นค่อนข้างง่ายกว่าดันเก่าๆที่เราเคยเล่นมานะครับตอนที่ผมลง แมงทองครั้งแรกรู้สึกว่าเอ้ยวิธีการเล่นมันค่อนข้างยุ่งยากกว่าหน่อยตอนลงเดรกเนี่ยอุ้ยเราต้องสอนเราต้องเรียนวิธีการหลบหน่อยตอนลง โอซิลิสนะครับเราก็ต้องแบบเอ้ยเรียนรู้วิธีการบังเสาแต่ strouf เนี่ยผมรู้สึกว่า มันเห็นกันจะๆอะว่าบอสมันจะกด skill อะไรมันจะกดตอนไหนอะมันหลบได้อะแค่เราสังเกตหน่อยนึงว่าแบบเอ้ยเราต้องกดพานาเซียแค่นั้นเองครับแค่นั้นเองผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเกินไปนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเกินไป อ่ะยังไงก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นความรู้นะครับให้กับเพื่อนๆได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยกดติดตามให้ผมด้วยนะกด Subscribe นะครับผม stream ทุกวันเวลา 3-4 ทุ่มเป็นต้นไปสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในช่องของ AikQ Channel ใน YouTube แล้วก็ Facebook เลยนะครับผมนี่คือดัน strouf แบบยากนะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นดันที่ค่อนข้างง่ายอยู่ครับแต่มันตีแรงแค่นั้นแหละแล้วก็ skill มันแรงแค่นั้นแหละฮะแต่หลบไม่ยากครับหลบได้ก็สบายครับถ้าหลบไม่ได้ก็ไปสบายครับแค่นั้นเองนะครับโอเควันนี้น่าจะเท่านี้แหละครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน